นะครับ นอกจากจะมีพิธีเช้านะครับที่ทำร่วมกัน
กิจกรรมวันแม่แห่งชาติที่ทางวัดหนองปรือได้จัดร่วมกับ
กับพระคุณเจ้านะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามีการพัฒนาหมู่บ้านและในช่วงเย็นวันนี้
ผู้นำชุมชนและชาวบ้านวัดหนองปรือ
เราก็ยังมี พิธีลงนามถวายพระพร
อาจจะเป็นหมู่บ้านเล็กๆแต่ความรักสามัคคีความร่วมแรงร่วมใจร่วมมือทั้งหลายทั้งกิจกรรมตั้งแต่เช้ามาก็มี
และ อีกสักพักหนึ่งนะครับก็คงจะได้ให้ท่านผู้ใหญ่นะครับได้นำกล่าวคำถวายพระพรนะครับ
การตักบาตรเทโวนะ
ที่เราจะ
ทำบุญวันพระ
กล่าวต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรม
ขึ้น 8ค่ำเดือน 9แล้วก็ ชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจกันพัฒนาหมู่บ้านในการทำความสะอาดหมู่บ้านถักถางในสถานที่ต่างๆทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์ทั่วหมู่บ้าน
ราชินีนาถพระราชชนนีพันปีหลวง นะครับในวันนี้ และเมื่อเสร็จ จากการกล่าวคำถวายพระพรแล้วนะครับ
มาตอนเย็นชาวบ้านทั้งหลายก็มารวมตัวกัน ก็จุดเทียนถวาย
ก็จะเป็นการ
พระพรชัยณเวลานี้บริเวณ
ร้องเพลงร่วมกันนะครับเพลงสรรเสริญพระบารมี
ลานวัดหนองปลือ
เพลง
เนี่ยถึงจะเป็นหมู่บ้านห่างไกลหมู่บ้านเล็กๆแต่ความร่วมแรงร่วมใจความร่วมมือความรักสามัคคี
สดุดีมหาราชา นะครับเพลงสดุดีพระแม่เจ้าและสดุดีพระแม่ไทยครับ
ของเราก็ไม่เป็นสองรองใครรู้สึกว่าในเขตตำบลนี้น่าจะมีแค่ที่วัดหนองปลือวัดเดียวที่ได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมา ให้เป็นอย่างนี้
นะครับแล้วก็
ครับ เลยโลกเลยไม่เป็นไร ได้ความสนุกสนานของเด็กๆผู้ใหญ่เห็นแล้วก็มีความสุขผู้ใหญ่เห็นความสุขเห็นแล้วมีความสุขดีใจที่ลูกหลานชาวหนองปลือเรามีความสุขได้กิจกรรมแสดงถึงความจงรักภักดีต่อสถาบัน
นะครับแล้วก็เมื่อถึงเวลานะครับเมื่อถึงเวลาที่ผู้ใหญ่นะครับถือเป็นประธานในพิธีวันนี้นะครับได้นำกล่าวคำถวายพระพร
ทั้งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ทั้งสามสถาบันเป็นสถาบันหลักของประเทศ ของชาติไทยเรา
นะครับ ก็อยากให้พี่น้องเรานั้นได้เปล่งเสียง